สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ เจอกันก็ ส่งรอยยิ้มให้แก่กันนะครับ อย่าลืมนะครับว่ายิ้มเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ยิ้มกับตัวเองจะเกิดพลังทันทีนะครับ ยิ้มกับผู้อื่นก็จะเกิดมิตรภาพ นะครับ คุยกันด้วยรอยยิ้มจะเกิดกุศลจิตมากมายนะครับ ตรงกันข้ามถ้าคุยกันด้วยอารมณ์แล้วไม่เกิดกุศลจิตแน่นอนนะครับ อันนี้สิ่งจำเป็นนะครับ เห็นนาฬิกาไหมครับข้างหลังผมนะครับ เข็มมันจะเดินติ๊กตอกติ๊กตอกตลอดเวลานะครับ นั่นเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงว่า เวลาของเรานั้นเหลือน้อยลงเต็มทีนะทุกคนนะครับก็นับถอยหลังได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่ง สัจธรรมนะครับ ทุกคนก็จะต้องเดินทางไปนะครับ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงเตือนไว้ว่าให้ระลึกถึงสิ่งนี้ตลอดเวลา นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ ทำอะไรนะครับ หมายถึงสิ่งดีๆนะครับก็ รีบทำซะนะครับ นะเวลาถ้าไปถึงจุดนั้นแล้ว ถ้าเราป่วยหรือว่าเราไปถึงจุดนั้นแล้วเราก็ไม่มีโอกาสทำแน่นอนนะครับ หมายถึงสิ่งดีๆที่จะ ฝากไว้บนโลกนี้นะครับ ให้ลูกหลานนะครับ อ่าผมก็ วันนี้พบกันนะครับ วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ วันอาทิตย์นะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อีกสองเดือนนะครับผู้จะอ่าผมก็จะครบ หกสิบแปด นะครับ เออก็เวลาผ่านไปเร็วมากนะครับ อันนี้นะครับซึ่งทุกคนต้อง เจอเหมือนกันหมดนะครับ นั่นก็คือ เวลาที่กำลังจะผ่านไปผ่านไปนะครับ ผมก็ยังพูดถึงเรื่องเฟสนะครับ ความศรัทธานะครับ ความศรัทธานี้พูดกันยาวนะครับ เรื่องความศรัทธาเรา ต้องศรัทธาตัวเราเองก่อนนะครับ ศรัทธาในลองนึกนะครับ ศรัทธาในความดีของตัวเรานะครับ นะส่วนไม่ดีไม่ต้องไปนึกถึงนะครับ ความทำความดีในตัวความดีในตัวเราแล้วเราก็ศรัทธา เมื่อศรัทธาสิ่งใดก็เข้าใกล้สิ่งนั้นนะครับ เข้าใกล้บ่อยๆนะครับ get close often นะภาษาอังกฤษนะครับ เข้าใกล้บ่อยๆนะครับ เข้าใกล้ตัวเราบ่อยๆนะก็คือการ เข้าไปดูจิตของเรานั่นเองนะครับก็วิธีนี่แหละครับเข้าไปดูสำรวจจิตของเราหาเวลาว่างเข้าบ่อยๆนะครับ ก็คือการทำสติการทำสมาธินั่นเองเข้าใกล้ตัวเอง นะครับ อันนี้จำเป็นนะครับเราลองเอาไปใช้ดูนะครับ ก็นะครับเป็นข้อคิดแง่คิด ของคุณนพห้าอนะครับ จิตที่ผ่องใสอยู่ในกายห้าอ ติ๊กต็อกครับ สวัสดีครับ